สวัสดีค่ะเพื่อนๆยอดดอย Channel นะคะ วันนี้ยอดดอยพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่เลยค่ะ ปางอุ๋งนะคะ เพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ยอดดอยจะพาชมวิวนะคะ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ วิวด้านนี้ก็สวยนะคะ มาเลยค่ะวันนี้ยอดดอยมากับน้องๆนะคะ มากัน5คนค่ะ ตามมาค่ะ โซนนี้เป็นทาง ด้านของวัดนะคะทุกคน ไปวัด พูดว่าอะไร น้ำเหรอ น้ำข้างล่างเนี่ยนะคะ ก็ลึกมากเหมือนกันนะคะ ถ้าข้างบนก็ไม่ค่อยลึกค่ะ ข้างล่างตรงกลางก็จะลึกมากประมาณ10กว่าเมตรได้นะคะทุกคน ดังนั้นถ้าใครมาเล่นน้ำที่นี่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ถ้าเป็นเด็กก็ควรอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ด้านโน้นก็จะมีแพนะคะทุกคน ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะพายให้นั่งนะคะ น้ำใสสะอาดดีค่ะ น้ำเย็นสบายนะคะ เราได้มากับน้องยายใหม่นะคะ น้องวิโก้แล้วก็น้องลันค่ะ แล้วก็มีมือกล้องนะคะ น้องปังปอนค่ะ ก็น้องปังปอนยิ้มหวานเนาะ หวานใจใครก็ไม่รู้ ชมป่าไม้ในปางอุ๋งกันนะคะ ตาลายหน่อย <laughs> ตาลายหน่อยนะคะทุกคน นี่คือในหมู่บ้านนะคะ ตาลายอยู่ นี่คือเป็นในหมู่บ้านนะคะทุกคน จะตาลายนิดนึงนะคะ เพราะว่ายอดดอยนั่งมอเตอร์ไซค์มากับ น้องเขานะคะ ก็จะเป็นซุ้มร้านกาแฟนะคะทุกคน ก็จะมีที่พักด้วยนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นรถตู้ที่มาท่องเที่ยวนะคะ ไกลๆเลยค่ะ สวยงาม ด้านหลังก็จะเป็น รถน้ำนะคะ ป่าไม้สวยไหมทุกคน ป่าไม้สวยมากนะคะ กำลังถ่ายเป็นที่เป็นที่ ด้านนี้ลงไปไม่ได้ ไหนๆวันนี้ก็มาเที่ยวแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคน ยอดดอยก็จะพามาชมให้อิ่มหนำเลยนะคะ เรามาเที่ยวด้วยกันในวันหยุดค่ะ เป็นไงคะป่าไม้แถวบ้านยอดดอยน่าอยู่ไหมคะทุกคน เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ ที่ไหนก็มีได้นะคะ ถ้าช่วยกันปลูกป่านะคะ อนุรักษ์ต้นไม้ ซึ่งก็จะทำให้เรามีแต่ความร่มเย็นนะคะ ต้นไม้ให้คุณให้ประโยชน์แก่พวกเรามากมายนะคะ ก็อยากให้ทุกๆที่ทุกๆจังหวัด อนุรักษ์ไว้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวนี้ป่าไม้บ้านเราที่ไหนก็ลดน้อยลงทุกที่เลยค่ะ หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านห้วยมะเขือส้มนะคะ เป็นหมู่บ้านของ พี่น้องชาวม้งนะคะ ก็จะมี ไทยใหญ่ปะโออยู่ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะยอดดอยพามาแวะ พักข้างทางนะคะ เป็นจุดที่พักรถหรือว่า พักผ่อนชั่วคราวนะคะ ที่นี่ก็วิวสวยมากค่ะ มาเดินเที่ยวกับยอดดอยนะคะ เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะทุกคน ธรรมชาติสวยงามมากนะคะ ข้างล่างก็จะมีลำห้วยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากข้างบนนู่นนะคะ ข้างบนภูเขาเลยนะคะ เพื่อนๆชอบไหมคะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ยอดดอยชอบมากเลยค่ะ เข้ามาในป่ามาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ยอดดอยรู้สึกว่าสบายใจมาก อากาศก็ดีนะคะทุกคน ถ้าใครผ่านมาเที่ยวนะคะ อย่าลืมมาแวะพักข้างทางนะคะ มาแวะพักข้างๆที่มันจะมีร่มให้มีต้นไม้ให้นะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวรักไทยหรือว่าปางอุ๋งนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ได้ผ่านมาก็อย่าลืมแวะที่ปางตองด้วยนะคะ ป่าไม้ปางตองค่ะที่แห่งนี้ ไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยนะคะ น้องๆเขารอกันอยู่ค่ะ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยนะคะ เพราะว่ายอดดอย ใช้มือถ่ายนะคะ ไม้กันสั่นยอดดอยก็เสียอีกแล้วค่ะ
ไหนเนาะ
นี่คือ พระเอ็นะ นี่คือน้องๆนะคะที่เราไปด้วยกันนะคะ นี่คือน้องวิโก้แสนสวย
ร้านยามพี่โดนเผา
อะไรนะ
ยางโดนเผาอ่ะแต่มันแคบเลย
มันไหม้เหรอ
สองกว่าอะไร
ได้
ยอดดอยก็จะมาแค่มอไซค์แบบ
แตงแค่เหม็น กว่า
ปะ
มอไซค์ห้างนะคะทุกคน
ก็เคยต้วยสับสารทองอ่ะ ก็เคยต้วยสับก็เคย
เราไปเก็บ
ก็โอ้โคตรเออ
เดี๋ยวค่อยติดตามชมนะคะว่ายอดดอยจะพาไปเที่ยว
ชอบเนี่ยมันนิ่งๆอยู่
ที่ไหนอีกนะคะทุกคน
เราเคยจับเพื่อนฉากไปในโก้
น้องไหน เราจะไปไหนต่อ ไหน น้ำทางกันน้องไหน รถขึ้นดอยนะทุกคน
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเราได้ลงปะ ไหวไหว
พ่อมาแล้ว
มาแล้วเหรอ เห็นไหม ตามมาติดๆนะคะ สนุกไหมน้องไหนวันนี้ เราจะไปไหนบอกเพื่อนๆบอกลุงป้าน้าอาหน่อย
ไปตามน้องค่ะ
ตามมีอะไรคะ นะคะสัญลักษณ์ตุ๊กแกนะคะทุกคน มันจะเห็นแวบหนึ่ง แน่แน่แน่
จะไหวบ่ครับนี่
ขึ้นดอยนะคะ ไหวไหมเอ่ย
ไม่ไหวก็อย่าไหมลงก่อน
แน่แน่แน่ ได้ได้
แค่นี้ได้
เล่นได้ได้
แตกแล้วแตกแล้ว ได้มากระโดดแล้ว เรื่องด้วย
ได้ไหม
ดูแลกันแบบนี้เลย
รถขึ้นเขาไม่ไหวนะคะทุกคน
ได้ยัง
ได้แล้ว
รอกูด้วยรอฉันด้วย
รถมันไม่แรง
มา ขึ้น
รถเรารถเก่านะทุกคน เวฟ10เองนะคะเราอาจสามกันมาเราขึ้นห้วยลงเขานะคะ
ซื้อรถให้สักคันก็ดี
ใครมีรถเก่าๆก็โยนมาให้ยอดดอยหน่อยนะคะ มอเตอร์ไซค์สักคันก็ยังดีค่ะ ยอดดอยจะได้มีรถไว้ทำคลิปนะคะ
โอ
ยอดดอยขั้บไม่เป็นก็จะได้ให้น้องๆเขาช่วยขับนะคะ พี่ๆลุงป้าน้าอา
ผมว่าไม่ไหว
ขอสปอนเซอร์
ใช่ค่ะ <laughs> อยากมีสปอนเซอร์สักคนนะคะช่วยเหลือเด็กๆช่วยเหลือพวกเราหน่อยค่ะ
ไม่จริงอ่ะ ให้ตังเอารถมันมาก็ได้ รถมันรุ่นใหม่อ๋อ
สวยมากค่ะ พระบรมสัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จรัชกาลที่ 9 นะคะพ่อหลวงของพวกเราก็เคยเสด็จมา ที่ปางตองแห่งนี้นะคะ ซึ่งตอนเด็กๆยอดดอยก็เคยมารับเสด็จด้วยรู้สึก ดีใจมากค่ะ
เดี๋ยวเรามานั่งชมปลา
ใช่ค่ะโอ้ยสวยจัง ดอกไม้ก็เยอะแยะนะคะทุกคน
ไป
ใช่นี่จ้ะ
เนี่ยแม่
ที่นี่ก็จะเป็นสวนสัตว์ด้วยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบรก
เรียกเอามา เรียกเอาเลย
ปีไหนเดือนไหนยอดดอยก็ยังไม่มีอุปกรณ์ครบสักทีเนาะน้องใหม่เนาะ ทั้งไม้ติดเสื้อไม้กันสั่น อันนี้เจาะจงไปบ้านตังเลยเหรอโอ้ my god อะไรเหรอเขาตะโกนอะไร
อะไรก็ไม่รู้
เรา อะไร เขาตะโกนอะไร อ้าวเหรอ ให้เขาตามมาสิ
เราลองอันนี้แหละ มีหลายตัง
เดี๋ยวกัน
เอาไปอันนี้ก็เลี้ยวยากแฮะ
กูก็
เอาไปไป
มาเลยมาเลย
ย้อนกลับไปรับเพื่อน <laughs> แล้วไม่ต้องไปพ่อกูดูไอ้เนาะ
โอ้ยมาหลอดเต็มเลย เดี๋ยวเปียก
เดี๋ยวเรามาเก็บเนาะ
ค่ะ มีสาหร่าย
โอ้ยเจ็บมือจังถือกล้องแบบเนี้ย
สาระ
ไม่ใช่มันเห็นเราแล้วมันหนีเนาะ